นาฏยศัพท์และภาษาท่า เสนอ คุณครูเบญญาภา ภักดี จัดทำโดย เด็กหญิงวนิธร สุมนทา เลขที่ ยี่สิบสอง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับหนึ่ง โรงเรียนนวมินทราชูทิศทักษิณค่ะ นาฏยศัพท์ ศัพท์ที่ใช้เกี่ยวกับท่ารำที่ใช้ในการฝึกหัดเพื่อแสดงโขน ละคร เป็นคำที่ใช้ในวงการนาฏศิลป์ไทย สามารถสื่อความหมายกันได้ทุกฝ่ายในการแสดง ประเภทของนาฏยศัพท์ หนึ่ง นามศัพท์ หมายถึง ศัพท์ที่ใช้เรียกชื่อท่ารำ หรือชื่อท่าที่บอกอาการของผู้นั้น สอง กริยาศัพท์ หมายถึง ศัพท์ที่ใช้เรียกในการปฏิบัติบอกอาการกิริยา ศัพท์เสริม หมายถึง ศัพท์ที่ใช้เรียกเพื่อปรับปรุงท่าให้ถูกต้องและสวยงาม ศัพท์เสื่อม หมายถึง ศัพท์ที่ใช้เรียกท่ารำของผู้รำที่ไม่ถูกต้องตามมาตรฐาน เพื่อให้ผู้รำรู้ตัว สาม นาฏยศัพท์เบ็ดเตล็ด หมายถึง ศัพท์ต่างๆที่ใช้เรียกทางนาฏศิลป์นอกเหนือไปจากนามศัพท์และกริยาศัพท์ เช่น จีบยาว จีบสั้น เป็นต้นค่ะ ภาษาท่า ภาษาท่าเสมือนเป็นภาษาพูด โดยไม่ต้องเปล่งเสียงออกมา แต่แสดงออกมาเป็นท่าทาง โดยเลียนแบบธรรมชาติเพื่อให้ผู้ชมสามารถเข้าใจได้ กระทุ้งเท้า อาการของเท้าข้างหนึ่งที่ใช้จมูกเท้าวางอยู่ด้านหลังเปิดส้นเท้าและกระทุ้งโดยใช้จมูกเท้าแตะหรือกระทุ้งพื้นเบาๆ จีบคว่ำ จีบนิ้วโดยเอานิ้วชี้และนิ้วหัวแม่มือจรดกัน ให้ปลายนิ้วหัวแม่มือจรดข้อแรกของปลายนิ้วชี้ให้ตึง คว่ำฝ่ามือให้ปลายนิ้วชี้ลง หักข้อมือเข้าหาลำแขน จีบล่อแก้ว การจีบให้ปลายนิ้วหัวแม่มือทับปลายนิ้วกลางคล้ายวงกลม แล้วกรีดนิ้วที่เหลือให้สวยงาม วงกลาง เรียงนิ้วทั้งสี่นิ้วเรียงชิดกัน หัวแม่มือหลบเข้าหาฝ่ามือ ตั้งข้อมือขึ้นให้ปลายนิ้วชี้ขึ้นข้างบน ช่วงแขนตั้งแต่ไหล่จรดข้อมือ โค้งให้ได้สัดส่วนสวยงาม ตั้งวงให้ปลายนิ้วอยู่ระดับไหล่ วงล่าง ตั้งวงโดยทอดส่วนโค้งของลำแขนให้อยู่ระดับเอว หรือหัวเข็มขัด ท่าตัวท่านระดับสูง แบมือตะแคงระดับศีรษะ ชี้นิ้วชี้ตะแคงระดับเอว ท่ายิ้ม มือซ้ายตั้งวงปาดมือมาจีบที่ปาก มือขวานางจีบหลัง ศีรษะเอียงขวา ตัวพระเท้าสะเอว ศีรษะเอียงซ้าย ท่าตัวเราจะนั่งหรือจะยืนก็ได้ มือซ้ายให้จีบหงายที่อก หรือใช้ฝ่ามือซ้ายแตะที่อก หรือชี้นิ้วชี้ซ้ายที่อก หรือใช้นิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายชี้ที่อกก็ได้ ท่ารัก ประสานมือทั้งสองข้างทาบกันระดับฐานไหล่ ปลายนิ้วอยู่ตรงฐานไหล่ ข้อศอกห่างจากลำตัวพอสมควร ท่ามาหรือท่าเรียก เป็นการใช้มือข้างใดข้างหนึ่งตั้งวงด้านหน้าและกดข้อมือลง เดินมือเข้าหาลำตัวเล็กน้อย เอียงตรงข้ามกับมือที่เรียก สำหรับวันนี้ดิฉันขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ